นี่เรามาถึงอุทยานแห่งชาติรามคำแหงแล้วตอนนี้ 7:40 เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปที่เขาหลวงสุโขทัยกัน น้องเนมนะคะ มือใหม่ <laughs> เข้าน้ำแล้วก็ไปกันเลยเอ้ยเรามีลูกหาบด้วยนะคราวนี้ โชคดีมาก
ครูห่วงเรื่องลูกหาบอย่างเดียวเลยตอนนี้
ใช่ นี่เขามีป้ายบอกทางว่าตรงนี้เป็นทางขึ้นยอดเขา นี่ไงเนมเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงนี้กันนี่ ตรงทางขึ้นเห็นปะ
ถ่ายตรงไหน ป้ายเหรอ
เออ เอาปะ
เอาสิ
โอเคน้องเนมตามมา อันนี้มาเดินมาทางนี้ นี่นี่นี่เนมจะดูอันนี้หรือเปล่า ป้ายเนี้ย โอ้นี่ต้นใหญ่มากเลยเนมดูกิ่ง วันนี้เราก็พาน้องเนมมาเดินป่า
ใช่วันนี้มาเรียนวิชาเดินป่ากับครูมิมี่
อือฮึ เปียโนไม่ต้องเรียน <laughs>
ตอนเด็กๆเรียนเปียโนไงพอโตมาเรามาเรียนวิชาเดินป่ากัน
อือฮึเดี๋ยวเราจะคอยดูว่าเนมจะเป็นยังไงบ้างเพราะเราก็ไม่มีทางรู้ว่าเนมจะไหวหรือไม่ไหว
ใช่เพราะนี่มันแค่เพิ่งเริ่มต้นดูหน้าตาเริ่มต้นด้วย
แต่เนมเขาก็ดูตื่นเต้นดี
ใช่
เขาฝึกซ้อมมาอย่างดีคือให้เวลาเขาประมาณ1 เดือนป่ะใช่ป่ะเนม
ใช่ประมาณ1 เดือน
ที่ให้เวลาเนมไปฟิตซ้อมร่างกาย
หน่อยๆ
ซึ่งเนมก็ตั้งใจมากไปฟิตเนสทุกวัน แล้วก็ซ้อมมาอย่างดี ส่วนครูก็ไม่ได้ซ้อมอะไรเลยนะคะ ครู
แต่ครูก็ยังยืนยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ใช่
<laughs> ตอนนี้ยังเป็นทางราบอยู่เพราะเราเพิ่งเริ่มต้นแมลงเยอะมากที่นี่
เรายังเดินไปไม่ถึง1 กิโลเลยนะ
เดี๋ยวให้ดูทาง
เลยหน้ายังยิ้มอยู่
แมลงเยอะอ่ะ จุดแวะพักจุดที่1ตรงประดูใหญ่ 370 เมตร ทางมีแต่หินแบบนี้ตลอดทางเลย ก็ แมลงเยอะมากไม่ชอบอ่ะ
ลงล่างมานี่ก็น่าแอบถ่ายรูปเหมือนกันนะเนี่ย
การที่เราจะ ปีนไปด้วยถ่ายไปด้วยก็ยากเหมือนกัน ตอนนี้1 ชั่วโมงนิดๆเรามาถึงที่ม.อี 6เอ้ยพึ่ง
ม.อี 6ก็คือไผ่หก นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ตะเคียนคู่ ตะเคียนคู่นี่คือเรามาถึงครึ่งทางแล้วประมาณ2 กิโล
อ่าฮะ
เหลืออีก 2.7 กิโลใช่ปะ
ไม่ใช่
เท่าไหร่
1.7 ก็ถึงแล้ว
เอาเหลืออีก 1.7 กิโลนะดูสภาพหน้าครูด้วยจากเสียงครูก็รู้แล้วว่าเหนือระดับ8 เต็ม 10
ก็ยังได้อยู่
ยังได้อยู่หน้านี้มา
น้าเนมสบายมากเลยอ่ะ
สบายมาก
ดีแล้วดีแล้ว เชิญค่ะ ไปคือลูกหาบที่นี่เขาจะใช้เป็นไม้แบบ เหมือนหาบเล่อะ เขาจะไม่ได้ใช้เป็นแบบสะพายหลัง เหมือนที่อื่น ว้าว เราแนะนำไทรงามอยู่ว่าตั้งแต่เราเดินมาจุดแวะพักจุดไทรงามคือจุดที่รู้สึกว่าสวยที่สุด เฮ้ยคืออีกจุดสุดท้ายอ่ะ เราก็จะไปถึงค่ายพักแรมแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปล่องพญานาค นี่คือปล่องพญานาค เขาบอกว่าความลึกไม่สามารถวัดได้ มันคงลึกลงไปมากๆ เป็นไงบ้างคะเนม
สบาย
ให้มันจริงเถอะ
จริง
<laughs> นี่คือเห็ดโคน อร่อยนะ เคยกิน
เคยกิน
เป็นต้มยำเห็ดโคนอ่ะ
ต้มไม่อร่อยมันแข็ง
<laughs> เห็ดโคนอยู่ไหนแถวนี้หรอ นี่แล้วก็กางเต็นท์เสร็จแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่น้องเนมได้ฝึกกางเต็นท์โดยการ ปักสมอหนึ่งอัน
ปักสมออันนึงแต่ที่เหลือทุกรอบอะ อะไรนะ5 อันครูปักสมอหมดเลย
แต่ว่าน้องเนมเขาเป็นเชฟนะคะนี่ เขาเตรียมไข่มาให้ด้วย บ่าย 2 โมงก็ได้เวลาออกไปเดิน รอบๆ ชมจุดชมวิวต่างๆ ตามแผนเราเดี๋ยวเราจะเริ่มด้วย เจดีก่อน แล้วก็เดินไปภูกาซึ่งเขาบอกมันไกล แล้วก็เขาแม่ย่า แล้วก็กลับมา แล้วพรุ่งนี้เช้าเราค่อยเดินมาทางเดิมเพื่อมาชมพระอาทิตย์ขึ้นกัน ก็ หวังว่าจะเป็นไปตามแผนนะ เราจะไปที่ เขา ภูกาก่อนนะ ที่นี่เขาก็เลยมีลานจอดฮอไว้ นี่เราจะไปทางนู้นก่อน YouTube ของเรา มาเดินรอบๆบนเขาสุโขทัยแล้วก็ยัง หนีไม่พ้นเรื่องของความชัน เราจะไปภูกา ทางนี้ เจดี โอเคนะ ไปหนู อันนี้เป็นจุดชมวิวเขาพระเจดีย์ ถ้าไปทางเนี้ย คือกลับไปที่ค่ายพักแรม
สน3 ใบ
มันมาจากอะไร
สน3 ใบจะไปไหนอะ
ก็ดูไง แล้วเราก็มาถึงจุดชมวิวที่เรียกว่าภูกา
หัวเราะทำไมเหมือนมีคนพูดผิดเลย
เมื่อกี้พูดผิดไปครั้งหนึ่งโอเค เนมแก้ให้แล้ว มันก็คือภูกา ตรงนี้นะ สวยมากๆเลย มองไม่เห็นเลยถ้าถ่ายจากนี้
มั่วจนถูกได้ไงอะคุณ
ไม่ได้มั่วมีหลักการ
นี่ไงแล้วเราก็มาทำอาทิตย์ตก
จุดชมวิว เขาแม่ย่า ที่ดูพระอาทิตย์ตกดิน นี่คือหมูทอด ที่เรากำลังจะกินกันเย็นนี้ ก็เปิดให้สว่างกว่านี้หน่อยก็ได้ ดีไหม
เอ้ยมันเจ๋งมากเลย
สว่างมากเลยเนาะ เช้าแล้ว อาหารเช้าของเรา หันไปจ้า
เดี๋ยวแล้ว เช้าอาหารเช้าเราไหมคะต้มซุปมันฝรั่งนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากเอาข้าวกลับเราจะต้องเอาข้าวผัดนะคะ
ก่อนลงเดี๋ยวเราจะกินมะขามป้อม นี่มะขามป้อมเต็มพื้นเลย
เดี๋ยวทำไมไม่ถ่ายต้น
แต่ว่า อันนี้ไม่ได้มาจากพื้นนี่ต้นนี่ต้นนี่แต่นี่มี
ถามว่าครูกระโดดเก็บเองหรือเปล่า
ไม่ใช่มีคุณลุงใจดีเก็บมาให้เรา
อ๋อ
กินแล้วนะ
นี่คือคำแรกอาหารป่าที่ครูบอกต้องกิน
ใช่ พร้อมจะลงหรือยัง
ทำกระเป๋าให้เท่ากันอยู่
ค่อยๆมานะน้องเนม ตามมาเร็วๆ
โอ้ยนี่ถามจริงแม่กลิ้งหรือแม่
เราแวะพักที่จุดชมวิวก่อน กินเมล็ดทานตะวัน ขนาดไหนมันถึงจะหนีเนี่ย
ไกลกว่านี้อีก
ไม่มันอาจจะไม่หนีมันอาจจะกระโดดกัดครูก็ได้นะ
มันไม่กัดหรอกมันกระโดดหนี
กลัวแล้วถอยเดี๋ยวถอย